สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่องรวยโชคที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ก็กราบสาธุสาธุในเมตตาของปู่ท่านนะคะ ก็เมตตาบารมีของปู่ฤาษีหรือว่าพระครูบาชัยนรงค์วชิโรภาโสนะคะ รวยโชคได้รับเมตตาจากปู่ท่านมานะคะ ปู่ท่านได้มอบเลขยันโชคลาภนะคะ เลขยันโชคลาภมาให้ทางรวยโชคนะคะ รวยโชคก็เลยหยิบจับมาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ ค่ะปู่ท่านได้ให้เลขยันโชคลาภมานะคะ เลขยันโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ แนวทางโชคลาภแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดปู่ท่านนะคะ ได้แปลตัวเลขโชคลาภนะคะ แปลตัวเลขโชคลาภมา ก็รวยโชค ก็เลยหยิบจับมาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ ก็เขาตีได้ประมาณนี้นะคะ ท่านใดตีได้แบบไหนก็มาแชร์กันนะคะ มาแชร์กัน แชร์รายเลขยันโชคลาภของปู่ท่านนะคะ ก็รวยโชคก็สอบถามจากพี่ท่านนะคะ ที่ถนัดในด้านการแปลเลขยันหรือว่าตีลายเส้นอะไรต่างๆของปู่ท่านนะคะ ท่านพี่เขาก็จะมีโชคมีลาภตลอดนะคะ พี่เขาแปลเข้าตลอดเลย อันนี้เขาตีให้มานะคะ เขาตีให้มารวยโชคก็เลยหยิบจับเอามาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาแบ่งปันแนวทางโชคลาภนะคะ แบ่งปันแนวทางโชคลาภกันนะคะ เขาแปลได้แบบนี้นะคะ รวยโชคจะเล่าให้ฟังนะคะ ไอตัวข้างแรกนี้น่าจะเป็นศูนย์นะคะ เขาบอกตัวแรกนี้น่าจะเป็นศูนย์ตัวที่สองก็จะเป็นเลขห้านะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นเลขห้า เขาว่าแบบนี้นะคะ ตัวที่สามก็จะเป็นเลขเก้านะคะ เลขเก้าก็เป็นศูนย์ห้าเก้านะคะ พี่เขาแปลได้แบบนี้นะคะ พี่เขาแปลได้แบบนี้ศูนย์ห้าเก้านะคะ ตัวแรกก็เป็นศูนย์ ตัวที่สองก็เป็นห้า ตัวที่สามก็เป็นเลขเก้านะคะ พี่เขาแปลได้แบบนี้นะคะ โอ้ยโชคก็หยิบมาฝาก หยิบมาฝากนะคะ หยิบมาฝากขออภัยนะคะ หยิบมาฝาก เดี๋ยวเราช่วยกันแปลไปนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สอง เดี๋ยวเราแปลกันนะคะ ค่ะ และตัวที่สองนะคะ ตัวที่สอง อักขระยันต์ตัวที่สองนะคะ ตัวตรงกลางนะคะ ตัวตรงกลาง ตัวตรงกลางก็ ตัวแรกนะคะ ตัวแรก เขาบอกว่าพี่เขาแปลได้นะคะ เป็นเลขเจ็ดนะคะ เป็นเลขเจ็ดไทย ปู่ท่านเมตตาเขียนเป็นอักขระยันต์เป็นเลขไทยหมดเลยทั้งสาม ตัวนะคะ ตัวที่สองนะคะ พี่เขาว่าเป็นเจ็ด ตัวแรกเป็นเลขเจ็ดตัวที่สองคือเลขสี่นะคะ เป็นเจ็ดสี่นะคะ ตรงกลางก็คือเจ็ดสี่ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ แถวที่สามนะคะ ตัวที่สามนะคะ ก็ พี่ท่านแปลได้ ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็เหมือนตัวที่สองเลยนะคะ ข้างหน้าก็เหมือนตัวตรงกลางเลยนะคะ ก็คือเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดนะคะ ถัดมาก็เป็นเลขเก้านะคะ เลขเก้า พี่เขาแปลได้แบบนี้นะคะ พี่เขาแปลได้แบบนี้ก็ ท่านที่ มีประสบการณ์นะคะ มีประสบการณ์ในการ แปลตัวเลขโชคลาภจากอักขระยันต์ของปู่ท่านลายเส้นบ้างอักขระยันต์บ้าง ค่ะ พี่ท่านก็แปลเข้าตลอดเลยนะคะ แปลเข้าตลอด ลายเส้นโชคลาภหรือว่า อักขระยันต์ขันน้ำมนต์ที่ปู่ท่านให้มานะคะ พี่ท่านนี้ท่าน ก็แปลอักขระยันต์ของปู่ท่านเข้าตลอดเลยนะคะ ก็งวดนี้พี่ท่านเผยตัวเลขโชคลาภบอกทางเรามาบอกทางรวยโชคมานะคะ รวยโชคก็เลยเอามาแบ่งปันแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังช่องรวยโชคก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ พี่ท่านแบ่งโชคมาแล้วนะคะ ก็อยากแบ่ง เอฟ ซี แฟนๆช่องรวยโชคบ้างนะคะ พี่ท่านว่าแบบนี้ท่านได้มาตลอดก็ขอให้ได้กันทุกคนทุกท่านนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำเป็นเพียงแนวทางความชอบความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ขอท่านใดตีได้แบบไหนแปลได้แบบไหนก็ บอกกันมานะคะ แบ่งบุญแบ่งโชคแบ่งลาภกันนะคะ พี่ท่าน แคปหน้าจอเอาไว้พินิจพิจารณานะคะ แคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ คอมเมนต์บอกตัวเลขโชคลาภกันใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางกับหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ แปลได้ตรงกันไหมตรงใจหรือเปล่านะคะ แปลตัวไหนก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่าน ซื้อขายมีกำไรรวยเงินรวยทองกันนะคะ สวัสดีค่ะ